แม่น้ำหนึ่งสวัสดีจ้าซุมเจ้าจ๋าเมนูง่ายๆวันนี้ค่ะ ลาบเออลาบอะไรลาบเอ่อปลาทูน่ากระป๋องจ้ะซุมเจ้าจ๋ากับผักค่ะผักสดๆของแม่น้ำหนึ่งเองจ้ะมีแตงกวาจ้ะ พริกหยวกค่ะแล้วก็ผักสลัดนี่แหละซุมเจ้าผักเรือมาแต่เก็บมาแต่สวนหลังบ้านน้ำลายไหลซุมเจ้าคดเขาก่อนเฮ้ยแสบๆน้ำมันค่ะมีข้าวถ้วยเล็กๆจ้ะซุมเจ้าจ๋า นี่โอ้โห ข้าวจ้ะ โอ้โหสอน <laughs> มาจ้า อุ้ยคุณนะ อืม แล้ว แซ่บๆน้ำกันจ้ะ ปลาทูน่ากระป๋องค่ะ นี่ บ่กินข้าวไร้ช่วงนี้จ้ะ สันดอกว่า อืม แล้ว อืม ว้า อืมอืม ปลาทูน่าเป็นเลี่ยนๆยังไงบ่รู้ฉันเจาะ จวด อืมจ่อยๆ มาค่ะ ทำการห่อค่ะ แซ่บค่ะคุณเจ้าจ้ะ รสชาติ สักคำไหมคะ อืม อืม อาหารเพื่อสุขภาพ อืม ครับ ผักสะระแหน่จากสวนหลังบ้าน อืม ผู้บ่าวยางพันสวนหลังบ้านเมื่อกี้ <laughs> มองผ่านกำแพงไปเห็น <laughs> อืม ห่อใส่ผักแซ่บ มักกินแบบนี้เลยท่านเจ้า นี่ อือหือ อือหือ มัน แซ่บ รสชาติถูกใจไหมน้ำหนึ่ง กินไข่กินโปรตีนเยอะๆ มันขนาดไข่ ไข่ไก่เลยท่านเจ้า อันนี้ก็ไข่ไก่นะ ไข่ไก่เปลือกขาวนะ กัดบักพริกใส่น้ำจ้ะ แล้ว ใส่ตะไคร่น้ำซุปเจ้าหอมห่วยๆ อืม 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 อ่ะ ยำเธอ หั่นกระเทียมจีนเลยซุมเจ้าเป็นแผ่นใหญ่ๆแม่โอ้ยขึ้นดังห่วยๆแซ่บ นะนี่จ้า อืม เลิศ แล้ว นี่สุมเจ้าจ้ะ อืม อืม ตามด้วยผัก แตงกวา อืม แตงกวาอ่อนเลยจ้ะ จ้ะ อืม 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 หนาวคุณเจ้า ลมแห้งมือนี่ นี่ มาจ้า อืม กัดพริกน้ำ อืม เผ็ดขนาด อืม ต่างโคตรดีขนาดฉันเจ้า <laughs> อืม หาอะไรหวานๆตัดก่อน อือหือ อืม อืม ต่อฉันเจ้าจ้ะอืม ปวดปัวอืม เปลี่ยนส่วนกันใส่ส่วนหน่อยนี้เราต้องรุ่นนี้จ้ะ นี่อ่า แซ่บๆจ้ะ อืม อืม นี่สุมเจ้าว้าย อืมอืม อืม มัก อืม อู้กระเทียมสุดยอด อืมเจอกระเทียมตอนกันไปแบบอืมสุดยอดเลย อ่ะ อืม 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 คำสุดท้ายซุมเจ้า เขาว่าคำแรกแหกหมานอันนี้คำสุดท้ายแหกหมานอะ กินหลายๆซุมเจ้า ดีต่อสุขภาพมีแต่แนวดีๆบ่ดีแน่แต่กินหลายเลยซุมเจ้า <laughs> อ่ะค่ะโชคๆมันๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้ำหนึ่งในเด้อจ้ะเด้อขอบพระคุณทุกการรับชมค่ะ อืม